สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขามีอะไรปิดบัง <coughs> คุณไว้บ้างไหมกระเด็นโด่งออกมานะคะ เขามีอะไรปิดบังคุณไว้นะคะ Nine of Wands เหรอไหนไม้ Six of Pentacles หกเหรียญ Judgment King of Wands King of Swords สิ่งที่เขาปิดบังคุณไว้นะคะ ไม่บอกให้คุณได้รับรู้คือเรื่องของการที่จะดิวกับคุณเรื่องของการที่จะแบบเปิดเผยคุณน่ะเปิดเผยไม่ได้นะเขาก็ปิดบังคุณแบบเขาอาจจะเป็นคนของสังคมเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ <coughs> อยู่ในผู้คนรายล้อมมากมายนะคะ ก็เลยเปิดเผยความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขาไม่ได้ เขาจะเปิดเผยคุณต่อสาธารณชนก็ด้วยเรื่องของการงานเท่านั้นนะคะ แต่ใจจริงเขารักคุณแบบชู้สาวค่ะ เนี่ยเก้าถ้วยออกมารักมาก ๆ เลย แต่แอบซ่อนไว้ข้างหลัง รักที่สุดเลยนะคะ แต่เปิดเผยความสัมพันธ์ไม่ได้ ในบางรายอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกนะ ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบนะคะ เขาแบบรักคุณแบบเปิดเผยไม่ได้ แต่เขารักคุณแล้วเขายังไม่ได้บอกคุณยังไม่ได้เปิดเผยกับคุณนะ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดีลกันแล้ว คือเขาเปิดเผยกับคุณเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากับครอบครัวเขายังไม่ได้กับสื่อออกสื่ออะไรยังไม่ได้นะคะ แต่ว่าเขารักคุณเข้าแล้วนะคะThe Chariot ออกมา แล้วก็ The Queen of Swords สถานการณ์ที่ move on แล้วเขาก็คิดว่าคุณแบบไม่เอาเขาแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ เขาก็พยายามส่องคุณพยายามที่จะทำทุกอย่างที่จะทำได้เพื่อให้ได้คุณได้กลับเข้ามาในชีวิต หรือเพื่อให้ได้คุณยังอยู่ในวงเวียนชีวิตอยู่ ถึงแม้ว่าจะเปิดเผยต่อสาธารณชนไม่ได้ก็ตาม เขาก็ยังอยากมีคุณ เขารักคุณและเขาอยากมีคุณนะคะ และมีอะไรที่ปิดบังก็คือความที่อยากได้คุณนั่นแหละ สิ่งที่เขาปิดบังก็คือเขามีความรักความผูกพันกับคุณมาก ๆ มีแรงปรารถนา มีอารมณ์แบบ ผูกพันแบบ 18 บวกด้วยอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แบบคบกัน2คนคบกันไปก่อนไม่ต้องเปิดเผย ต่อใครได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออยากแบบคบกับคุณแบบลับๆไปอย่างงี้ก่อนได้ไหมอะไรก็กลัวคุณแบบไม่โอเคอะนะคะก็เลยไม่ได้บอกคุณไม่ได้คุยกับคุณไม่ได้เปิดอก คุยเปิดเผยความในใจกับคุณนั่นเองนะคะสิ่งที่เขาปิดบังคุณนะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยตอนนี้อยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรืออยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปได้ชัดเจนถ้าเปิดเผยได้ก็คือเปิดเผยกับครอบครัวที่เขาไว้ใจมากที่สุดอย่างเช่นพี่สาวหรือพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะคะเขาเปิดเผย ได้เฉพาะคนในครอบครัวแต่เปิดเผยต่อสาธารณชนไม่ได้ ตอนนี้นะคะ เขาเจ็บปวดหัวใจมากๆกับความรัก รอคอยสมหวังกับคุณแต่ก็นั่นแหละมี3ดาบก็คือแบบเขาเจ็บปวดค่ะ กับความรักของเขาก็คือคุณเขารักคุณแต่เปิดเผยไม่ได้บอกความรู้สึกไม่ได้หรือพัฒนาความสัมพันธ์อะไรไม่ได้และไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกไม่กล้าเปิดใจอะไรทั้งนั้นยังเงียบงันอยู่ นะคะแล้ว สถานการณ์จะเป็นอย่างไร ในเมื่อไม่กล้าไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ไม่พูดไม่ตกลงกัน นะแล้ว สถานการณ์จะเป็นอย่างไร สถานการณ์จะเป็นอย่างไรล่ะ แล้วสถานการณ์จะเป็นอย่างไร นะ ตีดีเพฟุตเน็ต นะคะ แม่หมอมองว่าเขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปนะ เขาจะไม่ยอมเงียบกับคุณแล้วเขาจะเข้าหาคุณ แต่ว่าเข้าแบบเงียบๆนะ เข้าหาคุณแบบเงียบๆก็เหมือนเดิมประมาณว่า มามาหายหาย รักรักเลิกเลิก off off on on แต่เขาจะเข้าหาคุณนะคะRisk your act ก็ประมาณว่า เขาต้องเคลียร์ปัญหาของเขาก่อน และเขาจะเข้ามาหาคุณ romantic feelings นะคะก็คือจากก่อนหน้านี้เขาไม่กล้าพูดเปิดเผยความ ในใจกับคุณนะคะแล้วก็ทำให้คุณ เงียบกับเขาและเดินจากในบางรายก็อาจจะบล็อกกันและเขาจะต้องเคลียร์ปัญหาเพื่อที่จะ เข้าหาคุณว้าว very soon เขาจะชัดเจนกับคุณในเร็วๆนี้นั่นเองค่ะรอรอรอนะคะตอนนี้เขาขอเคลียร์ปัญหาเขาก่อนนะคะรอรอรอนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ